ฉันหนีเขามาอยู่ในนั้น เขาอยู่ในใจฉัน ฉันเหมือนคนที่มีหัวใจ แต่กลายเป็นคนไร้รัก ฉันเลยไม่เอาใครทั้งนั้น ไม่ต้องเจ็บต้องช้ำ ถ้าเธอรักฉันเธอก็ต้องไป เพราะฉันมีเธอไว้ Fuck โปรดอย่ารักกันเลย เธออย่ารักฉันเลย เธอเป็นแค่เพื่อนก็ดีแล้ว ไม่ต้องเลิกไม่ต้องมีแค้น ฉันไม่คิดมีรัก Dont give a fuck แม้หลับฝันก็ไม่มีเธอในนั้น ฉันจะชี้ชัด ฉันไม่คิดผูกมัด ฉันก็แค่อยากเมาตอนที่เราเจอกัน Yeah uh, yeah ฉันยัง freestyle ชีวิตสบายไม่คิดอะไร นี่มันดีจะตาย ใครจะว่ายังไงก็ช่างแม่งไปดิ I'm just living my life ความสัมพันธ์ที่เราคิดว่าเราแฟร์อยากกอดใครก็ตามสบายนั้น Your man ไม่มีใครฉันไม่จำเป็นต้องกลัวแฟน ไม่มีเขาเธอคอยให้ฉันเป็นตัวแทน มีแค่ความรู้สึกเท่านั้นที่เราแชร์ แค่กอดเธอและแคร์คนที่เราแคร์พูดถึงรักสำหรับฉันมันไม่แท้ ถ้าไม่โอเค ทิ้งฉันไปเลย เราไม่ต้องมารักกันหรอก เป็นเพื่อนกันพอไม่ต้องหาคำตอบ ในทวนทำนองจริงอยู่ที่ใจเธอเจ็บ แต่แม่งปลอมเธอแค่กำลังสนุก ในโลกจำลองและตอนนี้กูก็เมาอยู่กับเจ็บไป ชีวิตที่มีแต่สิ่งที่อยากลอง และถ้าไม่ได้เมากูอาจจะเจ็บตาย คนรอบตัวกูกำลัง get high สบายใจได้เลยฉันไม่ได้โกรธเธอ เป็นความผิดฉันไม่มีใครโทษเธอ อยู่ในโลกเดิมที่มันหมุนไวปล่อยความรู้สึกมันได้ตัดสินใจ ฉันหนีเข้ามาอยู่ในนั้น เขาอยู่ในใจฉัน ฉันเหมือนคนที่มีหัวใจ แต่กลายเป็นคนไร้รัก ฉันเลยไม่เอาใครทั้งนั้น ไม่ต้องเจ็บต้องช้ำ ถ้าเธอรักฉันเธอก็ต้องไป เพราะฉันมีเธอไว้ Fuck โปรดอย่ารักกันเลย เธออย่ารักฉันเลย เธอเป็นแค่เพื่อนก็ดีแล้ว ไม่ต้องเลิกไม่ต้องมีแค่ no ไม่มีสักคนหนึ่งเลย รักได้ก็คนเดิมเดิมนับตั้งแต่นั้นก็เป็นคนไร้รัก ที่ไม่มีไว้ fuck นั้นมีบ้างไหมครับ ฉันว่ามันคงจะดีแต่ฉันนั้นก็ไม่เกินจริง ก็ว่าเธอใครมาหาแล้วฉันจะไม่ fuck เธอคือคนสุดท้ายที่ฉันอยากจะรักลืมเธอไม่ง่ายเลยฉันเลยต้องเติมยังง่ายกว่า เสร็จแล้วก็วน every night จนนาทีสุดท้าย yeah yeah leave me alone กูจะไฟกันกูจะตาย yeah.